แรงนะคะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะต่อไปนี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพ เข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าเป็นอย่าป่วยอีก ให้เฮงๆปังๆนะคะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่ป่วยนอกนั้นก็ เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรง
ใครจะถูกอีกนะคะคุณพ่อ
คุณพ่อ นะคะ จบแค่ให้นะ นั่งนี่ก็ได้
เอามา
เอาสิ่งดีๆปวดออกปวดออก
ได้ใจได้ใจ
ปวดออกปวดออกสิ่งดีๆปวดเข้าปวดเข้ามีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผมอะไรไม่แต่อยู่ดีไม่แห้งได้ทำ
แค้นลูกเขาก็ปิ่น
แม่ปู่ย่า
ความได้ผมจะรับ
อันนี้
โอ้ยอย่าพูดหรอกอย่าพูด
กินดิบแล้วบอก
เอาแม่ตุ๋ย แม่จะถูกเหลือหมดจะยัง
เอาไหม
หมดแล้วใช่ไหม
เอาไงนี่จะมา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคนอย่างนี้เอาอวยพรอวยพร
อวยพร
อวยพรให้ลูก
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
เมื่อใดได้ตั้งใจพักได้
มีอะไรบอกแม่นะ
แต่ไม่แย่งหัวใจแค่ไหน
อย่าร้องไห้เลย
ดีใจดีใจ
อุตส่าห์เขียนคนเอา
พูดเลยก็ได้
อวยพรอวยพรให้ก่อนก็ได้